แผนภาพกล่องอยู่เหมือนเดิมลูกคราวนี้กล่องแม่งจะเริ่มแบบมีรูปแบบแปลกๆละรูปแบบแปลกๆในที่ของพี่หมายถึงว่าอะไรก็คือในที่นี้น้องๆจะสังเกตเห็นแล้วว่าโอ้ยมีแบบแนวตั้งด้วยก็ไม่ใช่ปัญหาลูกไม่ไม่ได้ยากเลยเลยทั้งนั้นน้องๆก็ไปนั่งคิดก่อนใจเย็นก่อนตอนแรกพี่กล่องมาทำไมผู้ป่วยติดเตียงมีอะไรบ้างลูกทั้งหมดมีเท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบคนโอเคแล้วไงต่อครับ โดยทำไมมีเพศชาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าหนูรู้โดยปริยายเลยชายสี่สิบแปลว่าผู้หญิงอีกกี่คนหกสิบป่ะอ่ะงั้นแปลว่าหนูคิดไว้ก่อนนะอ่ะพี่จิวขอทำให้ดูเลยนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอ่ะเทียบเลย ไม่นับเพศที่สามก่อนนะอ่ะต่อมาเขาบอกว่าอะไรนะของจำนวนป่วยทั้งหมดและอายุกี่ปีลูก อายุมีทั้งหมดเขาบอกว่าเพศจำแนกตามนี้โอเคอันนี้คือเขากำหนดให้ละ เฉลี่ยเพศชายแสดงว่าเขาให้ x bar ชายมา อ่ะพี่จิวเขียนก่อนนะ x bar ชาย เท่ากับเท่าไหร่เนี่ยเจ็ดสิบกับ x bar หญิงคือห้าสิบห้า อ่ะพี่จิวเขียนก่อนเนาะ เจ็ดสิบ เดี๋ยวนะ อ่ะเจ็ดสิบ x bar หญิงคือห้าสิบห้าโอเคครับอ้าวแล้วไงต่อ พิจารณาข้อความต่อไปนี้อ่ะเดี๋ยวรอก่อน อ่ะรอ เขาให้จำนวนทั้งหมดปะทั้งหมดคือหนึ่งร้อยยี่สิบคนงั้นแปลว่าพี่จิวไปแปลงก่อนว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชายคือกี่คน แล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงคือกี่คนนะครับอ่ะรอ เสร็จแล้วนะคราวนี้พี่ขอน้องจูนจูนมาช่วยพี่ทำหน่อยลูกจูน อ่ะ อย่างแรกจูนหนูคูณให้พี่ก่อนเอาแค่จำนวนคนก่อนนะทั้งหมดมีหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมอ่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชาย ก็คือสี่สิบอะไรลูก ตั้งก่อน เทียบได้ไหมจูนอ่ะรอ
อ่าสี่สิบส่วนร้อยคูณร้อยยี่สิบไหมคะ
ถูกต้องได้เป็นเท่าไหร่ลูกมั่นใจเลยลูก
สักครู่นะคะ
อย่าอย่าอย่าคูณเลขนะพยายามใช้ตัดนะเลย ใครที่ชอบคูณเลขนะอย่าทำนะลูกมันช้าหนูตัดเลขเอาจะง่ายกว่ามันจะไวกว่าเยอะเลยลูกไม่งั้นเลขมันเยอะมีโอกาสผิดสูงมาก อ่ะแม่อะไรตัดได้ตัดเลยถ้าใครเสร็จแล้วของผู้หญิงต่อนะคะ อ่ะรอครับ
เอ่อสี่สิบแปด ค่ะ
สี่สิบแปดถูกต้องครับเพราะว่าศูนย์ตัดสองตัวถูกต้องครับอ่ะต่อมาไปดูของผู้หญิง ผู้หญิงหนูอาจจะใช้หนึ่งร้อยยี่สิบลบออกก็ได้นะหรือใครจะคูณมาอีกรอบหนึ่งก็ได้อ่ะรอครับของผู้หญิงต่ออีกรอบหนึ่ง ตัดตัดสี่สิบแปดครับต่อมาของผู้หญิงก็คือเท่าไหร่นะหกสิบส่วนร้อยปะ คูณร้อยยี่สิบได้เท่าไหร่ครับลูกรอ รอส
เจ็ดสิบสองค่ะ
อือฮึ โอเคได้เจ็ดสิบสอง อ่ะรอ พี่รู้จำนวนคนหมดแล้วนะ คราวนี้รู้ x bar ด้วยใช่ไหม คราวนี้สบายละ เราหาผลรวมอะไรก่อนก็ได้ โอเค รู้จำนวนคนละ รู้ยอดแล้ว เขาถามว่าอะไรนะ ค่าเฉลี่ยของผู้ป่วยทั้งหมด อ้าว ก็มาดีครับ ค่าเฉลี่ยหมดทั้งหมด โจทย์เคยสอนแล้วนี่ ค่าเฉลี่ยทั้งหมดก็คือเฉลี่ยเฉลี่ยรวมใช่ไหม แต่ในที่นี้มันเป็นอะไรนะสองกรุ๊ปปะคือเพศชายกับเพศหญิงใช่ไหมอ่า ถ้างั้นเดี๋ยวน้องๆไปเขียนด้านล่างนะ เดี๋ยวพี่ย้ายไปนะ เดี๋ยวพี่ย้ายไปนะ อ่ะกอไก่ x bar รวม เท่ากับที่โจทย์บอกเปล่า ไม่รู้ข้อกอไก่ เกิดจากอะไรนะ n หนึ่ง อันนี้พี่ใช้เป็น n ชายแล้วกัน ยอดชาย x bar ชาย บวกด้วยเลย n หญิง x bar หญิงลูก ส่วนด้วยเลย n รวมครับ n รวมในที่นี้ของพี่จิวก็คือแป๊บหนึ่งนะ n รวมก็คืออ่ะชายหญิงรวมกันนั่นเอง อ่ะรอครับ n ชายหนูรู้ยัง รู้แล้วคือเท่าไหร่เมื่อกี้ น้องจูนโอสาหามาให้พี่ละ อ่ะต่อมาเดี๋ยวอันดาช่วยพี่แทงค่าได้ไหมลูก อันดาได้มีมีอ่ะโอเค
ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ขอแป๊บนึงพี่เพิ่งเห็นฟ้าใสฟ้าใสยกมือมีอะไรบ้างลูกหนูจดไม่ทันหรืออะไรบ้างลูกหรือว่ามือลั่นบ้างลูกฟ้าใส เห็นมือมันยังแปะอยู่อ๋อไม่ใช่มือแปะนี่หว่าพี่พี่กดพี่มือเองด้วยโทษทีอ่ะต่ออันดาลูกโทษทีครับอ่ะว่ามา
ค่ะ
ชายคือ
อ่ะ สี่สิบแปดคูณเจ็ดสิบ
ครับผมสี่สิบแปดคูณเจ็ดสิบลูก
บวกกับเจ็ดสิบสองคูณกับห้าสิบห้า
ส่วน n รวมทั้งหมดคือเท่าไหร่
เอ่อร้อยยี่
ร้อยยี่สิบเนาะเดี๋ยวพี่จิวขอเช็คก่อนนะ ว่าหนูเขียนมาถูกไหมเจ็ดสิบห้าห้าโอเคถูกครับ อันนี้ก็เดี๋ยวไปนั่งคิดเลขกันเลย loss อ่ะใครจะใช้แบบวิธีการดึงตัวร่วมแล้วมาตัดกับร้อยยี่สิบก่อนก็ได้ หรือจะคูณจริงๆจังๆแบบป่าเถื่อนเลยก็แล้วแต่หนูนะ ได้หมดเลยอ่ะอันดาหนูคิดยังไง skill การคิดเลขของหนู โชว์มาให้พี่หน่อย
เอาเอาเลขคูณกันปกติ
โอเค อ่ะว่ามารอครับ อ่ะอันนี้ รอหน่อย อ่ะถ้าอันดา
ได้หกสิบเอ็ดได้หกสิบเอ็ดค่ะ
ตอบหกสิบเอ็ดโอเคครับ อ่ะเพราะฉะนั้น อันนี้เดี๋ยวพี่จิวขอช้าๆก่อนเนาะ พี่จิวขอช้าๆก่อน อันนี้ในที่นี้เดี๋ยว
ไก่ทอดผสม ผสมนะ
โอเค เพราะฉะนั้นพี่ตอบหกสิบเอ็ดนะครับ ในที่นี้ อ่ะ รอแป๊บหนึ่งนะ อันนี้พี่ขอคิดก่อนก็ได้เป็นเท่าไหร่นะแปดอ่าแปดแปดเจ็ดห้าหกโอเค อันนี้เดี๋ยวพี่เขียนไว้ก่อนเออหมึกหมดแป๊บนึง เติมหมึกแป๊บนึง สวยละหมึกหมด โอเคห้าแป๊บนึงนะ เมื่อกี้ห้าโอเคห้าหกได้ยี่สิบสี่อ่าสามสามอันนี้เดี๋ยวพี่ทดให้ก่อนนะ เพื่อนๆก่อน มันเขียนไม่ไปว่ะแป๊บนึงนะ ซวยแล้ว โอเค อ่ะ บวกด้วยอันนี้ห้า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 พี่จิว อันนี้อาจจะไปนั่งทดก่อน อ่ะ หรือหนูใช้เครื่องคิดเลขคิดก่อนก็ได้ แป๊บนึงเดี๋ยวพี่เขียนให้ก่อน โอ้ห้าสองสิบ อันนี้ได้สามห้าสามหกโอเคครับสามหกศูนย์ หกหกอ่ะสามเก้าสามเก้าหกศูนย์โอเคครับ อ่ะ พี่จิวรอก่อน สาม เก้าหกศูนย์ส่วนด้วย ร้อยยี่สิบ อ่ะ เพราะฉะนั้นหนูจะได้ x bar ออกมาเมื่อกี้ได้หกสิบเอ็ดถูกต้องครับ ซึ่งหนูรวมเลขกันก่อน แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่จิวรวมเลขต่อ x bar รวม ได้เป็น เมื่อกี้อันดาหนูได้ออกมาเท่าไหร่เจ็ดสามสองศูนย์ป่ะ
อ่าเจ็ดสามสองศูนย์
ไม่รู้ อ๋อนึกว่านึกว่าแบบหนูไม่รู้ หนูกดทีเดียวเลย อ่ะ โอเค ถูกครับลูก ได้ละหกสิบเอ็ดซึ่งโจทย์บอกว่าอะไร โจทย์บอกมันได้หกสิบสองอ่ะ ไม่นะ โอเค แปลว่าผิดแน่นอน งั้นพี่หาเลยข้อไหนกอไก่ตัดแม่งทิ้งหมดเลย แปลว่าตอนนี้พี่เหลือแค่ choice สองกับห้าแล้ว เหลือแค่ choice สองกับห้าแล้วนะครับ โอเค อ่ะ ได้ละ ตอบหกเอ็ดนะ อ่ะ จากตรงนี้ใครยังไม่ถึงหกเอ็ดกับพี่มีไหม น่าจะได้แล้วล่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูต่อข้อต่อมานะครับ พิสัยง่ายเลยลูก ขอไข่เนาะ เดี๋ยว พี่ไปอ่านโจทย์ต่อ ของเลยนะ ชอยอชายหญิง อ่ะแป๊บหนึ่งพี่อ่านก่อน พิสัยระหว่างคอไทยเพศชายน้อยกว่าเพศหญิง โอเค งั้นแปลว่าพิสัยระหว่างคอไทยหนูจำสูตรไหม พิสูตรไหมว่าอะไร พิสัย พิสัยระหว่างคอไทยคือ เอามาทำอะไรกันลูก อันนี้ถาม ถามอันดาเหมือนเดิมลูก เอาอันดาก่อน
เอามาลบกันค่ะ
อ่าโอเค เอามาลบกัน เพราะฉะนั้นพี่ได้ไปแหละ ไอ คิว อาร์ เนาะ ก็คือ คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง แต่เขาถามของผู้ชาย งั้นพี่เขียนก่อน ไอ คิว อาร์ ของผู้ชายก่อน ผู้ชายกับผู้หญิงเนาะ อ่ะ ชอ กับยอ โอเค พี่จิวเขียนอย่างนี้เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในกราฟ เดี๋ยวพี่ขอย้ายก่อน ขอย่อนิดหนึ่ง โอเคครับ ผู้ชาย คิว สาม หนูไล่จากล่างขึ้นบนนะ เรียงจากน้อยไปมากนะ แปลว่าผู้ชายก่อน เอา คิว สาม คิว หนึ่ง ให้พี่ก่อน ผู้ชายคือเท่าไหร่ก่อน ไปดูจากกราฟ เท่าไหร่ครับ
อ่า Q สามคือแปดสิบค่ะ
แปดสิบ เนาะ สวยแล้ว คิวหนึ่ง
อ่า
ประมาณ หนูประมาณเลย
Q หนึ่งประมาณ ประมาณหกสี่เอ้ยไม่ใช่ดิหกหก
ซูมอัน อันนั้นถ้าหนูหกสี่นี่พี่ด่านะ
หกหกเจ็ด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 
มัวปัญญาแล้วลูก อันนี้หนูมั่วแล้ว อ่ะ อันนี้มันอยู่ระหว่างหกห้า
หกเจ็ดหกเจ็ด
โอเค ประมาณหกเจ็ด โดยประมาณ หนูไม่รู้หนูมั่วไปเลยลูก แต่มั่วให้มันถูกหลักนะ มันต้องประมาณหกสิบห้าขึ้นไปอะลูก แต่ไม่ถึงเจ็ดสิบ ประมาณนี้ อ่ะ ประมาณหกเจ็ด อ่ะ เพราะฉะนั้นพี่ได้แปดสิบกับหกเจ็ดนะลูก อ่ะ พี่เขียนก่อน ลบกันเหลือเท่าไหร่ ปะ พี่ใช้คำว่าประมาณนะ เพราะว่าหนูกะด้วยสายตาเมื่อกี้ อ่ะ เหลือเท่าไหร่ลูก
สิบสามค่ะ
สิบสามเนาะ อ่ะ รอ เดี๋ยวเราไปดูต่อ รอกัน รอกัน เสร็จนะ โอเค ต่อมาอันดา ต่อลูก ผู้หญิง
เอ
ผู้หญิง
่อ คิวสามของผู้หญิงประมาณหกสิบสี่
ประมาณหกสิบสี่ครับ
อ่าของคิวหนึ่งประมาณ
เลขไม่
สี่สิบ
มากเลย
สาม
อ่าสี่สามนะ โอเค ว่ากัน อ่ะหกสี่กับสี่สามประมาณนี้นะลูก ไม่ว่ากัน อ่ะลบเลขกันลูก อย่างน้อยมันประมาณใกล้เคียง แต่ว่าคำตอบ choice มันจะต้องห่างกันอยู่แล้ว มันไม่เกาะกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นได้เป็นหกสิบสี่ลบสี่สามประมาณเท่าไหร่ลูก
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ประมาณยี่สิบเอ็ดเขาบอกว่าอะไรนะ ผู้ชายน้อยกว่าผู้หญิงจริงไหม
จริงค่ะ
จริงนะครับ อ่ะ แสดงว่าผู้พี่ได้ละ ผู้ชายน้อยกว่าผู้หญิง งั้นแปลว่าขอไข่ถูกครับ อันนี้เมื่อกี้พี่กากบาทผิดก่อน โอเคครับ อ่ะ ติ๊กถูกครับ คำถามมีไหมลูกคนอื่น ถามนะ โอเคครับอ้าวรอครับ พี่ไปเช็ค choice ก่อน ทุกครั้งพี่จะทำเงี้ยแล้วพี่จะตัด choice ถ้ามันเหลือแค่ choice เดียวที่เหลือเสียเวลาทำพี่ก็ไม่ทำนะครับ เพราะฉะนั้นข้อขอไข่ลูก พี่ตอบผิด ซึ่งเอ้ยตอบถูก มันก็มีทั้งสอง choice งั้นต้องไปวัดกันที่คอควาย โอเค เดี๋ยวเราไปดูคอควาย อ่ะรอ เขาบอกว่าอะไรนะ ผู้ป่วยที่น้อยกว่า อันนี้เขาพูดถึงผู้ป่วยแปลว่าอะไร มัดรวมกันหมดเลย มัดรวมทุกคนเลย งั้นน้อยกว่า หกสิบห้า อันนี้ต้องวิเคราะห์ดีๆ ใช้แผนภาพนะ ซึ่งไอ้คำว่าคอทายแปลว่าแบ่งกันเป็นเท่าไหร่นะสี่กลุ่มเท่าๆกัน แปลว่าน้องๆหารสี่นะ แปลว่าหารด้วยสี่กลุ่มเท่าๆกัน ซึ่งตรงเนี้ยสุดคูณแม่สี่หารลงตัวได้ละ แบ่งเป็นสี่ก๊กด้วยกัน แต่ว่าพี่จิวขอหาก่อน ทั้งหมดรวมกันน้อยกว่า หกสิบห้า จริงหรือเปล่า น้อยกว่า หกสิบห้า จริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูก่อน หกสิบห้า ปีคือเท่าไหร่ หกสิบห้า ปี พี่จิวขอขีดเส้นแบ่งก่อนนะ พี่จิวใช้เอ่อขออนุญาตลบไอ้ตรงสีเมื่อกี้ก่อน สีแดงก่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะขอใช้ในการคำอธิบาย หกสิบห้า พี่ขอตัดเกรดก่อน คือช่วงนี้ ช่วงนี้นะ โอเค อย่างแรกเลยหนูประมาณค่าก่อน หนูประมาณได้เท่าไหร่ อันเวลาแต่ละช่วงความหมายของแต่ละกล่อง ความหมายอันนี้คือหนึ่งกรุ๊ปถูกไหม ตรงนี้อีกหนึ่งกรุ๊ปปะอ่ะ แล้วก็กรุ๊ปที่สาม แล้วก็สุดท้ายคือกรุ๊ปที่สี่ หนูจะเห็นว่าเฮ้ยพี่ทำไมมันมีสั้นๆยาวๆ มันคือการกระจุกตัวลูก แต่จำนวนคนจะต้องเท่ากัน แบ่งเป็นสี่กลุ่มเท่าๆกัน แต่คะแนนมาจะเกาะกลุ่มกันก็ได้ มันเลยได้แคบแคบ แต่ถ้าคะแนนมันกว้างๆห่างกัน ก็นั่นแหละเขาเรียกว่าช่วงที่คะแนนมันกว้างนั่นเองนะครับ แสดงว่าอันดาหนูได้แล้วลูก ถ้าหนูแบ่งเป็นสี่ก๊กด้วยกันนะลูก ก๊กนี้ อ่า ก๊กตรงนี้ก่อนนะ อันนี้หนูถ้าหนูหารสี่ สิบแปดหารสี่เหลือเท่าไหร่ สิบสองป่ะ กลุ่มละสิบสองคนถูกไหม ความหมายคือสิบสองคน เพียงไปหารสี่นะ อ่ะ ปรากฏว่าอันดาบอกว่าพี่จิว ไอ้ฝั่งผู้ชายนะ หนูได้ว่าเท่าไหร่ ตรงนี้มันต้องน้อยกว่าสิบสองป่ะ ถูกปะเพราะว่าทั้งหมดมันสิบสองแต่ว่านี่มันหกห้าจริงๆแม่งมันต้องนับไอ้ตรงช่วงประมาณหกสิบ หกสิบเจ็ดประมาณนี้ของเพื่อนด้วยแสดงว่าพี่ได้ละผู้ชายของพี่จิวนะต้องน้อยกว่าสิบสองคนแน่นอน อันนี้อันดาตามทันนะ
อ่ำอีกรอบหน่อยได้ไหมคะ
อีกรอบหนึ่งนะไอไอสิบสองนี่ทันใช่ไหมทุกปุ๊บ
ทันทันค่ะ
ถ้าสิบสองทัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคต่อมาไปดูต่อเสร็จแล้วคราวนี้พี่จิวได้ว่าอ่าพี่เมื่อกี้กรุ๊ปละสิบสองเท่าเท่ากันแล้วคราวนี้เขาถามที่เท่าไหร่นะ หกสิบห้าปะ หกสิบห้าใช่ไหมต้องน้อยกว่าอันดาสังเกตดูตรงกิ่งนี้ก่อนลูกกิ่งนี้ทั้งหมดมันต้องหกสิบสองคนถูกปะเราแบ่งเป็นกลุ่มแต่ว่าในที่เนี้ยกิ่งของเราอ่ะมันต้องอยู่ถึงเท่าไหร่สุดที่หกสิบเจ็ดใช่ไหมแต่นี้พี่จิวตัดเท่าไหร่ตัดที่หกห้าแสดงว่ามันต้องมีบางคนที่อาจจะได้หกเจ็ด
ใช่
หกหกก็ได้ปะหกห้าเอ่อเขาบอกว่าน้อยกว่าปะ น้อยกว่าหกห้าอาจจะได้ถึงหกสิบห้าถึงหกสิบเจ็ดได้ มีช่วงนี้อยู่ ซึ่งไอการที่มีช่วงนี้อยู่พี่ไม่รู้ว่ามีกี่คนพี่ตอบไม่ได้แต่รู้ว่าต้องห้ามเกินสิบสองคนตามทันปะ
ทันค่ะ
ทันแล้วนะคนอื่นมีใครตามไม่ทันมีไหมลูก คือแค่ช่วงกิ่งนี้นะ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะแสดงว่าพี่เขียนก่อนคอควาย คอควายพี่ขออนุญาตเขียนตรงนี้เลยผู้ชายต้องน้อยกว่าสิบสองคนแน่ๆ วิเคราะห์ก่อน อ่ะส่วนผู้หญิงหนูดูกิ่งก่อนกิ่งมันอยู่ที่เท่าไหร่หกสิบห้า แต่ว่าอันเนี้ยโอ้โหฟัดไปเท่าไหร่วะเนี่ย ผู้หญิงมันมีเท่าไหร่เนี่ย อ่ะหนูแบ่งทีมก่อนนะทีมข้างบนถึงนี่ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ปะแล้วก็ตรงนี้ปะแบ่งเป็นทั้งหมดสี่กลุ่มด้วยกันเพราะว่าต้องหารสี่เจ็ดสิบสองคนทั้งหมดแบ่งเป็นสี่กลุ่มเท่าๆกันกลุ่มละเท่าไหร่สิบแปดคนปะ
สิบแปด
สิบแปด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 อันนาจะได้ตัวแรกเลยลูกอันนี้เขาบอกว่าอะไรน้อยกว่าหกห้าหนูดูกล่องมันดีๆนะ กล่องมันพอดีมันมันน้อยกว่าหกห้าปะดูเส้นปะมัน น้อยกว่าปะ
น้อยกว่าหกห้า
น้อยกว่าแสดงว่าพี่จิวได้ว่าโอ้โหไอเนี่ยแม่งตั้งแต่ตรงนี้ผู้หญิงเนี่ยแม่งกดยับเลยลูก ตรงเนี้ยเท่าไหร่สามกรุ๊ปแล้วปะสิบแปดคูณสามได้อะไรห้าสิบสี่คนปะ แสดงว่ามันต้องห้าสิบสี่แล้วมันยังมีมากกว่าอีกนิดนึงนะ อีกตรงเนี้ยอีกนิดนึงจากของไอ้ข้างบนแน่ๆเพราะว่ามันเลยมาอีกนิดนึงแต่ไม่รู้กี่คนแปลว่าพี่ได้ว่าห้าสิบสี่ขึ้นไปแน่ๆขั้นต่ำอ่ะแปลว่าพี่ได้ละมากกว่า ห้าสิบสี่แน่ๆเพราะฉะนั้นพี่จิวเขียนอย่างนี้เลยแล้วเขาบอกว่าอะไรนะสองอันเนี้ยต้องรวมกันต้องไม่เกินห้าสิบผิดปะล่ะชัดเจนแล้วแค่ผู้หญิงแค่ผู้หญิงคนเดียวก็เกินห้าสิบสี่แล้วเกินห้าสิบคนแล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้พี่ผิดครับ โอเคนะ พี่เขียนมานะแค่ผู้หญิงก็เกินแล้ว ก็เกินแล้ว นะครับ โจทย์เราจะไม่สามารถรู้ตัวแรกที่แน่นอนนะแต่เราใช้ประมาณได้ แค่ผู้หญิงก็เกินแล้วโอเคครับเพราะฉะนั้น พี่จิวก็เลยตอบข้อคอควายผิดเพราะฉะนั้นตอบข้อสองแค่ข้อเดียวครับ มีใครต้องการใหม่อีกรอบหนึ่งไหมข้อคอควายในการวิเคราะห์เชิญมีไหมลูกยกมือมีไหมลูก อ่ะถ้าไม่มีเดี๋ยวพี่ไปต่อนะ ถือว่าทุกคนฟังทันแล้วนะลูก ถ้าจะเอาบอกนะ อ่ะ จูนเอาตรงไหนบ้างลูกที่หนูฟังไม่ทัน หรือว่าจดอยู่อ่ะว่ามาพูดเลยลูกเห็นเมื่อกี้หนูยกมือหรือว่ามือลั่น
จดจดอยู่ค่ะ
อ๋อจดอยู่นะโอเคอ่ะคนอื่นมีไหมคำถามถ้าไม่มีเดี๋ยวพี่จิวจะไปต่อแล้วโอเคจูนเสร็จแล้วโอเคงั้นพี่จิวขออนุญาตไปต่อเลยไม่เสียเวลาลงเพราะโจทย์ตรงนี้มันเยอะมากอ่ะมาโจทย์อีกอันนึงนะอ่ะว่ามาลง
คือว่า คือว่ามีเพื่อนบอกว่าขออีกรอบได้ไหมคะ
โอเคได้ครับข้อเฉพาะข้อคอควายป่ะลูกถามเพื่อนให้พี่ทีหรือคนคนไหนที่ถามมาลูกหนูช่วยยกมือบอกหรือเปิดไมค์อ๋อขออีกรอบอ๋อแป๊บนึงเห็นแล้วจากฟ้าใสฟ้าใสมีไมค์ไหมลูกฟ้าใส
ไม่แน่ใจว่าดังไหมอะค่ะ
โอเคดังโอเคมาดีลูกหนูแป๊บนึงติดตรงไหนตั้งแต่คอควายตั้งแต่แรกป่ะที่แบ่งกรุ๊ปอยู่ป่ะหรือตรงไหนลูก
กรุ๊ปได้แล้วค่ะแต่ขอไอ้ตรงไอ้ตรงที่ว่า มากกว่านิดนึง
เวลา เวลาวิเคราะห์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่างั้นแปลว่าพี่จิววิเคราะห์อย่างนี้ก่อนหนูรู้แล้วว่าคอทาคือแบ่งเป็นสี่กรุ๊ปเท่าเท่ากันจำนวนคนต้องเท่ากันแต่ถามว่ามันจะกว้างจะสั้นหรืออะไรแล้วแต่ไม่ได้สนใจหนูรู้กรุ๊ปละสิบแปดกับกรุ๊ปละสิบสองพี่ขอพูดแค่ผู้หญิงแค่คนเดียวพอเลยไม่ต้องดูผู้ชายก็ได้นะลูกหนูดูผู้หญิงแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตตัดของผู้ชายก่อนผู้ชายแม่งเละไปหน่อยอ่ะแป๊บนึงมันมันเยอะไปอ่ะเดี๋ยวพี่ขอเอาออกเลยอ่าฟ้าใสดูตรงนี้ต่ออันนี้เมื่อกี้เขาบอกว่าตัดที่หกห้าหกห้าคือตรงนี้ใช่ไหมใช่ป่าวะโจทย์โอเคใช่ครับตรงนี้ฟ้าใสได้คือเส้นนี้ถูกไหมลูกเส้นนี้ปะตามทันนะ
ใช่ ค่ะ
อ่าพี่สมมุตินะหกสิบสี่ตามทันนะแปลว่าเขาถามว่าคนที่ต่ำกว่าโซนล่างต่ำกว่าน้องเนี่ยมีไม่เกินห้าสิบคนจริงหรือเปล่าพี่ขอพูดแค่ผู้หญิงอย่างเดียวเลยนะแค่ผู้หญิงเมื่อกี้หนูได้ว่าอะไรหกสิบสี่เป็นต้นไปคือห้าสิบสี่คนแล้วปะห้าสิบสี่คนเปิดมาครั้งเลยลูกอ่าฟ้าใสห้าสิบสี่นะพอหนูได้ห้าสิบสี่แสดงว่าโจทย์เขาบอกว่าอะไรอ่ะมันบอกว่าไม่เกินห้าสิบผิดปะล่ะผิดชัดเจนเพราะมันต้องมันนี่แค่แค่นี้มันก็มากกว่าห้าสิบสี่แล้วอ่ะมันมันเกินแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นนี่ยังไม่รวมของผู้ชายนะแล้วยังไม่รวมตรงไอ้ตรงนี้อีกไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตังจะงอยจะงอยจากตรงเนี้ยพี่ไม่รู้ว่ามีกี่คนจากของผู้หญิงด้วยตรงนี้หนูตามทันยัง
ใช่ ทันแล้วค่ะ
ซึ่งซึ่งไอ้ตรงเนี้ยพี่ตอบไม่ได้ว่าแม่งมีกี่คนพี่ก็ไม่รู้นะครับโอเคแต่แค่ตรงเนี้ยหนูตอบได้ละคนอื่น